เฮ้ยบางเพื่อนหวัดดี ไอ้สัตว์ไม่พูดกูไม่เสิร์ฟแล้วไอ้เหี้ย
อะไรวะอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ่อนายสั่งเหล้าขาวใช่ไหมแล้วก็กับแก้มอ่ะ
อ่า อ่าเดี๋ยวแสบคอใช่ไหมเดี๋ยวแสบคอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแสบคออุ้ยอ่ากินกับแก้มด้วยกินกับแก้มด้วย
เกี่ยวกับแก้มกับแก้ม
เออ
เออ
แค่แค่นี้ก็เมามึงมึง
เออ
เมาเหล้าหรือว่ากัญชาไอ้เหี้ย แดกเหล้าแดกเหล้าและขำ
ไอ้เหี้ยยังไม่อยู่เลยขอไปวิ่งก่อนนะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวแดกกับแก้มไม่ได้แสบคอเวลากินน่ากินเลย เออเออไอ้เหี้ย
เออ
กินก่อนเออเอ้ยอุ้ยเอ้ย
เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยนายเป็นไรอ่ะ
ไอ้เขาเรียกแสบคอ
อ๋อแสบคอ เอาไปกินกับแก้มแล้วแสบคอมึงกินเหล้า
แสบคอ
กินเหล้าไม่เห็นเป็นไร
กินกินเหล้ามันเมาไม่ใช่
เราช่วงนี้เราก็ยังสบายดีอยู่แล้วก็นี่ไงเปิด bar เนี่ยที่นายเห็นอยู่เนี่ยข้างหลัง
เออแป๊บแป๊บเดือดร้อนไอ้เหี้ยถอดเสื้อเออ
นะ
เดือด เมา
เฮ้ย
เออ
นี่นี่แค่แก้วเดียวเองนะเนี่ย
เออ
เราว่านายไม่น่าไหวว่ะวันนี้นายกลับบ้านไงเนี่ย
เออ เออเรากลับบ้านไอ้นี่เฮลิคอปเตอร์มารับ
ทำไมนายรวยอย่างนั้นนายทำอาชีพอะไรอ่ะ
เออได้เห็นข้างหลังไหมล่ะเราเรานั่นน่ะน่ะตรงนั้นน่ะที่เราเดินออกมาเราเป็น พระราชาอยู่ในนั้นน่ะน่ะน่ะ
เลอ
เก็บภาษีประชาชนเออ
อ๋อก็เลยรวยใช่ไหม
ไอเนื้อวัวเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเมามาก
อืม นายกินเนื้อวัวตอนไหนวะ
เออ ใจไม่รู้หรอกพาไปดู bar ได้ดิเราอยากเห็นเหลือเกิน
โอเคโอเคมามาเข้ามามา
เออไม่ไหวแล้วเอยอันนี้
นี่ดูอันนี้ชื่อชื่อ bar เรา มัน
อ๋อนี่ bar เนี่ยนะเออเลยนะ
ไม่ข้างหลังมึงข้างหลังไม่ใช่กู
อ๋อ
อ๋อเชิญ
ไม่มีใครมาร้านนายเลยเนี่ยมีเราคนแรกเลย
วันนี้ วันนี้มันวันเสาร์เพิ่งเอ่อ
อ๋อ
มันยังไม่มืดเห็นไหมข้างนอกยังสว่างอยู่เลย
ยังอ๋อเอ๊ะอันนี้ประตูป่ะเนี่ยปิดอ้าวปิดเฉยเลย เออไปปิดแล้วอ่ะไปไหน
สั่งทุกอย่างได้ตรงนี้
อ๋อเออ ทางเออมีกล้วยสักหนึ่งหวีไหมได้ผสมเหล้าเป็นขอไอเนี่ยไอ หงหงแดงผสมกับลีโอสักยี่สิบดิ
เอ่อนายเรามีแต่อุทัยทิพย์อ่ะนายพอจะรับได้ปะ
<laughs> ตอนนี้ได้หมดถ้าสดชื่นนะนายเออไม่ไหวแล้วไอ้ขอเด็กแจ่มๆสักคนหนึ่งดิวะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรเรียกมาให้เดี๋ยวโทรเรียกมาให้
โอเคโอเค
นายนายนั่งรอได้เลยเดี๋ยวของเตรียมพร้อมเสิร์ฟอยู่แล้วนะอ่า
อ่า โอเค โอเค
อ่าอ่ะ แล้วก็กับแก้มด้วยป่ะครับ
อ่ากับแก้มด้วยกับแก้มด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวแสบคออีกเหี้ยเออกูยังไม่อยู่เลยกูออกไปวิ่งก่อนกูไม่ไหวแล้ว ขอไปวิ่งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวนายก็เดี๋ยวมีสาวๆมาบอกเราเดี๋ยวเราเข้าไป
โอเค
เฮ้ยเราเข้าไปใน bar ก่อน
โอเคเด็กก็มาพอดีเลยเนี่ยนายนายเข้า bar มาได้เลยเนี่ย มีมีเด็กมารอแล้ว
<laughs> โอ้โหหน้าเหมือนเพื่อนเราเลยว่ะเธอ เออไม่รู้ว่าเบาหรือเปล่าที่เห็นมาสวยขนาดนี้ไงวะเนี่ย
นายไม่เมาหรอกสวยสวยทุกคนเด็กที่เนี่ย
เด็ก เออโยนที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะนาย
มันก็เป็นการแสดงอะนายนาย
อ๋อมีการแสดงใช่ไหมเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวแจกตาเดี๋ยวแจกตังค์เราไม่ไหวแล้วพาส่งบ้านอ่ะประตูนี่เปิดยังไงอ้าเปิดได้เฉยเลย
อ่าฮะ
อ้ามีปิดเองด้วย
นายเดี๋ยวเราไปส่งนายเองถ้านายเดินไปเองนายต้องอ้วก ต้องเซข้างทางแน่นอน
เอ๊ะใช่เพื่อน
เดินดีๆเดินดีๆ
โอ้ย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 
เอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดทางนะนายผิดทางผิดทาง
โอ้ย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 เหรอเหรอโอ้ยนึกว่าทางกลับบ้านโอ้ย
นี่นายเดินตามเดินตามเรามา
ไม่ไหวแล้ว โอ้ยไม่โอ้ย ไม่ไหวนะจะอ้วกแล้วเนี่ยเดินไม่มาก
เอ็น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ้วกอย่าเพิ่งอ้วกเอออะไรประตูแม่ง
เฮ้ยแป๊บนึงจะวางประตูบ้านกูทำไม
ประตูไม่มีสวิตช์นะนายเข้ามามา
ว่า
นายไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงเรามี เห็นไหมเรามีอารักขาอย่างดีนะ
อันนี้อะไรยาเออ นายเอาไปกินสักขวดไหมกินดู เอออุ้ยไอ้เหี้ย
เราว่า
หลอดสักครึ่งหลอดเลยสัตว์
กูว่ากูเก็บไว้กินดีกว่าเอิ่ม
เก็บไปกิน มึงโอ้
กูวางประตู
มึงวางอะไรอย่างนี้อ่ะ
คืนถ้า
เดี๋ยวเราขึ้นไปดอยก่อน ที่นี่ปะเออไหนเนี่ย เออ ไหวแล้วนายแป๊บนึง โอ้ยเออ ไหนที่นอนอยู่ไหนนะฮะที่นอน เออที่นอนวะเนี่ย ที่นอนไปไหนแล้วอ่ะนายนายมีที่นอนไหม นอนก่อนเออมึงจะฆ่าราชวงศ์เลยสัส เดี๋ยวนอนก่อนเออไม่ไหวแล้ว เออเออตกเตียงแล้ว
คนรับใช้แม่งขำวะ